คิดสิพอดแคสต์มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอพอดแคสต์ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ซึ่งเนื้อหาที่แอดจะนำมาเล่าในวันนี้นะครับก็คือ เกี่ยวกับตำนานพญานาคราชตนหนึ่งนะครับที่มีนามว่า พญาอนันตนาคราชนั่นเองครับถ้าหากท่านผู้ชมพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ พญาอนันตนาคราช ในศาสนาฮินดูเรียกว่า เสสะ หรือ อนันตนาคราชเป็นบุตรตนโตผู้อุทิศตนเพื่อรับใช้พระวิษณุ เป็นพระแท่นบรรทมของพระองค์ เมื่อทรงบำเพ็ญโยชนิทาซึ่งรู้จักในชื่อพระนารายณ์บรรทมศีลวาสุกี หรือวาสุกรี เป็นบุตรตนรองผู้รับใช้พระศิวะให้ทรงเป็นสังวาลห้อยพระศอและเสียสละร่างกายเป็นเชือกกวนเกษียรสมุทรแก่เหล่าเทพและอสูร พญาอนันตนาคราช พาหนะคู่บารมีของพระนารายณ์ เจ้าแห่งบาดาลที่มีเศียรกว่า หนึ่งพัน เศียรเป็นราชาแห่งนาคทั้งปวง ในเกษียรสมุทร มักจะแปลงร่างเป็นมนุษย์ รูปร่างสวยงามได้ตามเสด็จพระนารายณ์เสมอ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า เสสะ หรือเศษนาค เป็นพญานาคที่ขดร่างเป็นแท่นบัลลังก์เพื่อให้พระนารายณ์บรรทม เป็นที่มาของ พระนารายณ์บรรทมศิลป์หรือบรรทมสินธุ ซึ่งคำว่าอนันตะ มีความหมายว่าอนันต์ ซึ่งแปลว่าไร้จุดจบ แต่เดิมพญาอนันตนาคราช มีพระนามเดิมว่า พญาเสสนาคราช ทรงเป็นโอรสองค์แรกของ พระกัสยปะและนางกันทลุ พญาอนันตนาคราชเป็นใหญ่ ในเมืองบาดาลและเป็นราชาแห่งนาคทั้งปวงในเกษียรสมุทรและได้ตามเสด็จพระนารายณ์เสมอ นาคเป็นงูใหญ่ บนหัวมีหงอน ที่คางมีเครา ลำตัวมีเกล็ดและปลายหาง มีลวดลายงดงาม มีอิทธิฤทธิ์มากมาย ที่สามารถแปลงตัวได้ และสามารถบันดาลให้เกิดฝนได้ จึงเรียกกันว่านาคให้น้ำ เป็นนาคในวรรณคดีไทย นอกจากจะมีหนึ่งเศียรแล้ว ยังสามารถปรากฏตัว เป็นนาคที่มีเจ็ดเศียร เรียกว่านาคเจ็ดเศียร พญาอนันตนาคราช มีหนึ่งพันเศียร ขดตัวอยู่กลางมหาสมุทรเป็นแท่นบรรทมของพระนารายณ์ หลังจากที่พระนารายณ์ปราบผู้ที่มารบกวนเทวดา และมนุษย์ได้แล้ว พญาอนันตนาคราช ยังสามารถพ่นพิษ เป็นไฟบรรลัยกันล้างโลกได้ เมื่อถึงเวลาสิ้นอายุของโลก เมื่อพระนารายณ์อวตารมาเป็นพระราม เพื่อปราบทศกัณฐ์ พญาอนันตนาคราชก็จะมาเกิดเป็นพระลักษณ์ ช่วยพระรามทำสงครามกับทศกัณฐ์อีกด้วย พญาอนันตนาคราช เป็นพญานาคที่มีความสำคัญมากพระองค์หนึ่ง ในการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ซึ่งพระมหากษัตริย์เปรียบสมมติเทพ และเทพที่ถูกสมมุติก็คือ องค์พระนารายณ์ หรือพระวิษณุนั่นเอง เพราะฉะนั้น พระมหากษัตริย์ตามลัทธิเทวดาราชา จึงแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ ระหว่างพระนารายณ์กับพญาอนันตนาคราชอย่างชัดเจน ถืออีกเป็นราชาแห่งพญานาคผู้เป็นใหญ่ในนครบาดาลและเกษียรสมุทร และยังมีความเชื่อกันอีกว่าเป็นอีกร่างหนึ่งของพระนารายณ์ที่อวตารมาเป็นพญานาคราชผู้มีหน้าที่คอยรับรองแผ่นดินและเป็นผู้ที่จะพ่นไฟทำลายล้างสิ่งชั่วร้ายเพื่อก่อสิ่งกำเนิดใหม่ ทั้งยังทรงเป็นเทพบัลลังก์แห่งพระนารายณ์ พญาอนันตนาคราชนั้นเป็นพญานาคผู้เลื่องชื่อในเรื่องของฤทธิเดช อำนาจ และบารมี โดยเฉพาะตามคติของศาสนาพราหมณ์ และฮินดู ถือว่าพญาอนันตนาคราชนั้น เป็นที่สุดแห่งพญานาคทั้งปวง เป็นที่เคารพสักการะของผู้คนทั้งหลาย และมีพลังอำนาจมากด้วยบารมี อันจะนำความสุขสวัสดิ์พิพัฒน์มงคลมาสู่ตน และวงตระกูลสืบไป และเป็นที่ยอมรับมากที่สุด ดุจดังนามอันยิ่งใหญ่ พญาอนันตนาคราชนั่นเอง ความเชื่อในเรื่องพญานาค หรือนาคราชปรากฏในอินเดีย และไทยและทั่วไปในดินแดนอุษาคเนย์หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเกี่ยวข้องกับศาสนาพราหมณ์ ฮินดู และศาสนาพุทธ ความเชื่อเรื่องนาคของแต่ละศาสนาเป็นอย่างไร และนาคในความเชื่อของไทย มีที่มาจากไหน มาติดตามหาความเชื่อนี้ด้วยกันครับ ในศาสนาพราหมณ์และฮินดู ตามความเชื่อของพราหมณ์ฮินดู นาคเป็นสิ่งที่มีชีวิตกึ่งเทพ มีพลังอำนาจวิเศษ รูปลักษณ์ของนาคเป็นมนุษย์กึ่งมนุษย์กึ่งนาค หรือเป็นลักษณะนาคทั้งหมด นาคอาศัยอยู่ในโลกบาดาล ซึ่งเต็มไปด้วยอัญมณี ทองคำ และสมบัติทางโลกอื่นๆ นาคมีความเกี่ยวพันกับน้ำ เช่นแม่น้ำ ทะเลสาบ หรือทะเล หรือแม้แต่บ่อน้ำ และถือว่าเป็นผู้พิทักษ์สมบัติ และตำนานฮินดู นาคซึ่งประทับรอบพระศอของพระศิวะ ได้มาเป็นเชือกสำหรับการกวนน้ำในเกษียรสมุทร ซึ่งพระวิษณุแต่ดั้งเดิมนั้น การสร้างรูปเคารพในรูปลักษณะที่ทรงมีนาคเป็นเสสะประทับปกคลุม หรือประทับนอนบนนาคเสสะ แต่ปฏิมานวิทยานี้ในเทพองค์อื่นๆ ก็ปรากฏเช่นกัน อาทิเช่นในพระคเนศ ซึ่งปรากฏนาคในหลายลักษณะ อีกทั้งยังประทับคล้องพระศอของพระคเนศใช้เป็นด้ายศักดิ์สิทธิ์ประทับคล้องพระวรกายของพระคเนศ หรือเป็นบัลลังก์ให้แก่พระคเนศประทับส่วนพระศิวะ มักปรากฏในรูปเคารพพร้อมนาคในลักษณะคล้ายมาลัยเช่นกัน นาคในศาสนาพุทธ ปรากฏในรูปลักษณ์ของงูใหญ่ บางตนก็มีพลังวิเศษแปลงกายเป็นรูปมนุษย์ได้ เชื่อว่านาคอาศัยในบาดาล เช่นเดียวกันกับเทวดาบางส่วน และอาศัยในส่วนต่างๆของโลกมนุษย์ บางส่วนก็อาศัยในน้ำ เช่นลำธาร แม่น้ำ ทะเล มหาสมุทร และอีกบางส่วน อาศัยบนบก เช่น ในถ้ำ นาคเป็นบริวารของท้าววิรูปักษ์ หนึ่งในโลกบาลผู้พิทักษ์ทิศตะวันตก นาคต่างๆ ทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์บนภูเขา หรือเขาพระสุเมรุ เขาพระสุเมน เพื่อปกป้องชั้นดาวดึงส์จากอสูร นาคในศาสนาพุทธ ที่รู้จักกันคือนาคมุจลิน ซึ่งปรากฏในมุจลินมุจลินทสูตรว่าระหว่างที่พระพุทธเจ้าเสวยวิมุตติสุข เกิดฝนฟ้าคะนองอย่างรุนแรง จึงได้ขดรอบพระพุทธองค์ แล้วแผ่พังพานปกพระเศียรของพระพุทธเจ้า เพื่อไม่ให้ทรงต้องฝนหลังจากฝนหยุด พญามุจลินก็ได้คลายขดออกและแปลงกลายเป็นชายหนุ่ม ยืนพนมมือถวายความเคารพอยู่เฉพาะพระพักตร์ นาคของไทยในความเชื่อของวัฒนธรรมไทยลาว มีการนับถือนาคในลักษณะเป็นเทพแห่งน้ำและมีความเชื่อว่า ในแม่น้ำโขงนั้น มีนาคอาศัยอยู่ตามตำนาน สัตว์จำพวกงู แมลงป่อง หรือตะขาบ คางคก ต่างก็มีพิษมาจากพิษที่นาคได้คายทิ้งไว้นอกจากนี้ในความเชื่อของไทย ก็ได้เชื่อมโยงเกี่ยวกับศาสนาพุทธ ในเรื่องกำเนิดของพญานาคที่มีหลายลักษณะ ซึ่งตามที่ปรากฏในแนวทางของพระพุทธศาสนาก็ได้มีสี่ลักษณะ คือแบบโอปาติกะ เกิดแล้วโตทันที หรือสังเสตชะ เกิดจากเหงื่อใคร สิ่งหมักหมม แบบชลาพุชะ เกิดจากครรภ์ และแบบอัณฑชะ เกิดจากฟองไข่ และตระกูลของนาคแบ่งออกเป็นสี่ตระกูลใหญ่ คือ ตระกูลวิรูปักษ์ พญานาคตระกูลสีทอง ตระกูลเอราปถะ พญานาคตระกูลสีเขียว ตระกูลฉัพพยาปุตตะ พญานาคตระกูลสีรุ้ง ตระกูลกันหาโคตมะ พญานาคราชตระกูลสีดำ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อกันว่า แม่น้ำโขงเกิดจากการไถตัวของพญานาคสองตนจึงเกิดเป็นแม่น้ำโขงและแม่น้ำน่าน และก็ยังมีอีกตำนานกล่าวถึงบั้งไฟพญานาค ว่าในวันออกพรรษา หรือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พญานาคในแม่น้ำโขงต่างชื่นชม ยินดีจึงทำบั้งไฟถวายการเสด็จกลับของพระพุทธเจ้าจนกลายเป็นประเพณีทุกๆปีนั่นเอง นาคในความเชื่อของไทย อยู่ในฐานะเทพแห่งน้ำ เพราะนาคเป็นสัญลักษณ์ของน้ำ จึงปรากฏความเชื่อเรื่องนาคที่เกี่ยวกับน้ำ เช่นในตำนานสิงหวติกล่าวถึงพญานาคแปลงกายมาช่วยชี้ตั้งเมืองใหม่ พอตกกลางคืนก็ขึ้นมาสร้างคูเมืองสี่ด้าน เมืองนาคพันสิงหวัฒน์ ต่อมาเมื่อยกทัพปราบเมืองอื่นได้ และรวมดินแดนเข้าด้วยกัน จึงเปลี่ยนชื่อเป็นแคว้นโยนกนาคราช นอกจากนี้ยังปรากฏความเชื่อเรื่องนาคในคำเสี่ยงทาย ปริมาณของน้ำและฝนที่จะตกในแต่ละปี เรียกว่า นาคให้น้ำจะปรากฏเห็นได้ชัดที่สุดในพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางครันแรกนาขวัญ ในวันพืชมงคลของแต่ละปี นอกจากที่ปรากฏในตำนานแล้ว นาคในงานศิลปะในประติมากรรมของไทยและลาวมักจะเห็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับนาคได้เสมอ เช่นที่พบในการสร้าง นาคสะดุ้งที่ทอดลำตัวยาวบนบันได นาคลำยอง ซึ่งเป็นป้านลมหลังคาโบสถ์ที่ต่อเชื่อมกับนาคสะดุ้ง นาคเบือน นาคจำลอง และนาคทัน หรือ คันทวยรูปพญานาค และแม้แต่ในโขนเรือ หรือหัวเรือของเรือพระที่นั่งอนันตนาคราช และเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ในขบวนเรือขบวนพยุหยาตรา เรื่องราวที่เกี่ยวกับพญาอนันตนาคราช ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางเรานะครับ ถ้าหากแอดพูดผิดประการใด หรือมีข้อมูลผิดพลาดตรงไหน แอดก็ต้องขอกราบอภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดเองก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆกับการรับชมคลิปวิดีโอของเรานะครับ สวัสดีครับ